รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จ้าเอ๋สวัสดีค่ะมันจะจะมารีวิวกบ กบตัวเล็กกับกบตัวใหญ่ Big and Small ของเล่นโบราณนะคะ เราฟังเสียงกบตัวเล็กกันก่อนครับ เสร็จแล้วมาฟังเสียงกบตัวใหญ่กันนะคะ เสียงกบตัวใหญ่ดังมากเลยนะครับ ไปไปฟังเลย บ๊ายบาย สวัสดีครับ